เจ็บปากเป็นแผลในปากอยู่เป็นประจำประจำเลยนะ บางคนก็เนื่องจากว่าแปรงฟันแล้วกระทุ้ง หรือไม่ก็เป็นแผลร้อนในเรื้อรังนะ สิ่งที่จะแนะนำให้คุณในวันนี้ก็คือก็คือ คุณไปนำใบสาบเสือนะนำใบสาบเสือใบเขาเนี่ยนำมาตำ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 แล้วนำเอาน้ำเข้มๆของเขาไปป้ายตรงที่ไอ้ตรงไหนเป็นแผลของคุณคุณก็ป้ายลงไปนะ แล้วอีกส่วนหนึ่งคุณผสมให้เจือจางหน่อย แล้วคุณเอามากลั้วปากกุ๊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 กแล้วคายทิ้งไป คุณทำต่อเนื่องไปไม่กี่ครั้งล่ะ อาการแผลร้อนในหรือแผลในปากของคุณ ไม่ว่ามันจะเป็นแค่ไหนนะ จะหายได้ด้วยนี่สาบเสือนี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย สุขภาพนะ พี่หมอพูดอยู่เลย ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอ่าเกี่ยวกับชาแขนชาขาบางคนตึงไปหมดเลยนะอ่าบางคนตึงๆ หรือปวดชายโครงอย่างเงี้ย สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพชรค่ะ